สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำดอกรักเร่จากหลอดค่ะ อุปกรณ์ทำดอกรักเร่ก็จะมี คีมหนีบลวด กรรไกร ไม้บรรทัด ฟอลลาเทป แล้วก็หลอดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะนำหลอดขนาด 8 มิลนะคะ ตัดที่ความยาวขนาด 4 เซนค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ตัดเป็นรูปกลีบดอกค่ะ ตัดเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะนำกลีบหลอดมาบีบเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเข็มเจาะรูค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะร้อยหลอดกันนะคะ เราจะร้อยหลอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะดึงเข้าหากัน ดึงให้ตึงๆเลยนะคะ หลอดขนาด 8 มิลมาตัดความยาวที่ 8 เซนนะคะ แล้วเราจะมาตัดทำเกสรกันค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดเป็นเส้นเล็กๆนะคะ ต่อไปเราก็จะนำลวดมาม้วนเป็นเกสรนะคะ เกสรของเราก็ม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเกสรใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะ หลอดขนาด 8 มิลสีเขียวมาทำใบกันนะคะ ตัดเป็นรูปใบค่ะ จากนั้นเราก็จะนำกรรไกรมาขีดให้เป็นรูปทรงของใบนะคะ นี่ค่ะ ใบไม้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกรักเร่จากหลอดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยไหมคะ ถ้าท่านใดสนใจหรือชอบคลิปนี้ก็ลองทำดูได้นะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Somui Za JUDHAI ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ